คลิปนี้เรามาดู accessory ที่เป็นสินค้าใหม่ของทางร้านของเรานะคะ ที่ทำมาเพื่อสนอง need คนที่มีพระแบบธรรมดาธรรมดา แต่อยากให้ดูมีอะไรขึ้นมา หรือใครที่มีพระแบบมีอะไรอยู่แล้ว และอยากจะให้มีอะไรมากขึ้นนะคะตอนแนะนำสิ่งนี้เลยค่ะกิ๊บล็อคเพชรจากพระนะคะที่เป็นสีแบบ plain ๆหรือกรอบนะคะ ที่เป็นแบบธรรมดา อยากจะใส่กับตัวสร้อยคอไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนนะคะซอทำมาให้ลูกค้าได้เลือกเสริมให้ดูสะดุดตามากขึ้นสำหรับกิ๊บล็อคแบบเพชรแบบนี้นะคะซอทำมาตั้งแต่ไซส์ 4 มิล 4.5 มิล 5.5 มิล 6.5 มิล 7.5 มิล 8.5 มิล และ 9.5 มิลค่ะ ลูกค้าก็ถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ท่านไหนที่อยากจะมาลองใส่นะคะ ให้พระของคุณนั้นดูมีอะไรขึ้น ซอแนะนำเลยลองมาที่หน้าร้านของเรากันดูได้เลยค่ะ วิธีในการวัดนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งนางผ่านช่องทางออนไลน์นะ ให้นำสร้อยคอของคุณทาบกับไม้บรรทัดแล้วดูขนาดความหนาของสร้อยคอ ว่าหนากี่มิลนะคะ เพื่อทำการสั่งซื้อกับทางร้านของเราค่ะอย่างสร้อยคอเส้นนี้นะคะของลูกค้าเป็นสร้อยคอลายแบบ อิตาลีหวายห่วงคู่นะคะ ก็เป็นขนาดเล็กสุดๆเลย ก็ใช้ไซส์ 4 มิลและ 4.5 มิลค่ะ เส้นนี้นะคะเป็นไซส์ 10 บาทนะคะ เกรดมังกรก็ใช้ไซส์ 6.5 มิลค่ะ เห็นไหมคะว่าจากพระที่ดูมีอะไร ก็ดูมีอะไรขึ้นมาเยอะกว่าเดิม หรือจากพระที่ไม่ค่อยมีอะไรก็มีอะไรเยอะกว่าเดิม ซึ่งตัวกิ๊บล็อคนะคะก็จะเป็นทองคำแท้นะคะ ฝังเพชรรัสเซีย ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปปรับใส่ได้กับพระที่อยู่ด้านข้างด้านหน้า และด้านหลังนะคะ ตามใจชอบเลย วันไหนไม่อยากใส่ก็แกะออกได้ค่ะ อีกหนึ่ง accessory ดีๆ ที่ซอตั้งใจทำมาให้กับลูกค้าที่น่ารักของห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงนะคะชิ้นนี้มีให้บริการที่ร้านเราร้านเดียวเท่านั้น